สวัสดีครับ ผู้ติดตามชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแชร์อีก โปรแกรมหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลา ช่วงนี้ว่างๆนะครับ หารายได้ ผ่านการทำสติกเกอร์ขายกันดีไหมครับ วันนี้ผมมาแนะนำโปรแกรมหนึ่งชื่อว่าโปรแกรม Photoshop นะครับ เพื่อทำสติกเกอร์นะครับ เพื่อจะอัปโหลดขาย กับที่ Line Creator นะครับ วันนี้มาพูดถึงโปรแกรม Adobe Photoshop ด้วยกันนะครับ ก็ที่ติดอยู่ในเครื่องหลาย ๆ เครื่องนะครับ ที่หลาย ๆ คนมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำ ลายสติกเกอร์ได้นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ หรือว่าหลายคนก็ทำมาแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วมีโปรแกรมหลายโปรแกรมนะครับที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมทางด้าน ของโทรศัพท์มือถือเองก็ตาม หรือว่า ในส่วนของ จะเป็น iPad หรือว่า iPhone หรือว่า Android อะไรก็มีสามารถทำสติกเกอร์ได้นะครับ นี่ก็อีกเป็นวิธีหนึ่งนะครับสำหรับหลายคนที่มีเครื่อง แล็ปท็อปอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กอะไรก็ตามนะครับ ที่มีโปรแกรม Adobe Photoshop นะฮะก็สามารถลงได้นะครับทำได้ทุกเวอร์ชันนะฮะ โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเปิดขึ้นมาแล้วก็เรา กดไปที่ไฟล์แล้วก็เลือก New เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเลือก preset นะครับในขนาดความกว้างความสูง นะครับ แล้วก็ค่า resolution ต่างๆ หรือ color mode นะฮะ แล้วก็ background ต่างๆนะครับ ตามที่ทาง Line Sticker เขากำหนดนะฮะ ให้เราเลือกไปที่กว้าง 370 นะครับ สูงที่ 320 นะครับ resolution ไปที่ 300 นะครับ อันนี้เป็น RGB color 8 บิต หรือ 16 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือก โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนของ background content ตรงนี้นะครับ ให้ใส่เป็น transparent นะครับ ข้างล่าง เลื่อนมาด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด create ได้เลยนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ ในส่วนของ ขนาดที่สติกเกอร์ในลายที่เขากำหนดมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็หารูปนะครับ เราก็ไปเลือกรูปมาสักหนึ่งรูปนะครับ เพื่อจะมาทำเป็นสติกเกอร์ วันนี้ผม ขอเลือกเป็น รูป ตัวอย่างคือรูปผมเองนะ เรา จะมาลบ background เบื้องหลังก่อนใส่ข้อความนะครับ ก็หลายวิธีนะครับ บางคนอาจจะเป็นใช้ Quick Selection Tool นี้ก็ได้นะครับ เพื่อมาเลือกกำหนด เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Command C หรือว่ากด เข้ามาที่ Edit แล้วก็กด Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากด Command C ก็ได้นะครับ เพื่อจะ สามารถที่จะเลื่อนรูปได้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ หรือว่า Ctrl V นั่นเองนะครับ แล้วก็ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนรูปได้นะครับ นี่ครับ รูปก็จะถูกตัดออกจากแยกออกจาก พื้นหลังแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ลากไปวางไว้ที่ เสร็จปุ๊บก็ย่อขนาดภาพที่เราต้องการ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ข้อความ ตามต้องการเลยนะครับ พอเราได้ข้อความ ที่เราต้องการแล้วนะครับ ที่เราจะวางแล้วนะครับเราก็ สร้างความคมให้กับตัวหนังสือนะครับ หรือว่า สร้างเงาใส่สโตรกเข้าไปได้นะครับกับตัวหนังสือ เราจะใส่แสงและเงานะครับ โดยใช้ ส่วนตรงนี้ได้นะครับ ใช้ Ellipse Tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาด วงกลมขึ้นมาหนึ่งวง เราอยากให้แสง ยังไงเราก็ปรับ ให้เป็นสีเหลือง อันนี้ เราจะไม่เอา เราก็ปิดเส้นไปนะครับ แล้วเข้ามาที่ปรับ feature ตรงนี้นะครับ ปรับความฟุ้งนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราจะ move แล้วก็ ข้างล่าง ดึงลงมาข้างล่างนะครับ สีเขียวดูไม่เด่นนะครับ ก็อาจจะปรับเป็นสโตรกสีอื่นได้นะครับ สโตรกสีขาว โอเค ตรวจสอบก่อน ตัวอักษรนี่เปลี่ยนเป็นสี เขียวก็ได้ครับ ดูจากสีนี้ก็ได้ครับ โอเค ครับ ก็จะประมาณนี้ ครับเราอาจจะใส่สโตรกใส่ขอบด้านตัวคนได้ด้วยนะครับแต่ว่า ขั้นตอนนี้ผมคงยังไม่ได้ ลงไปลงลึกตรงนั้นนะครับนี่คือแบบคร่าวๆนะครับที่เราอัพ เข้าไปที่ LINE ได้นะครับ ก็ขนาดตามนี้นะครับหลังจากนั้นพอเราทำรูปใส่ข้อความ ใส่ตัวทำสติ๊กเกอร์ได้แล้วนะครับเราก็เข้ามาที่ไฟล์นะครับขั้นตอนสุดท้าย ให้เราเข้ามาที่ไฟล์นะครับแล้วก็เข้ามา Export นะครับ ให้เราเลือกมาเป็น Save for Web นะครับ Save for Web นะครับสังเกต Preset ด้านบนนะครับให้เป็น PNG 24 นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยก็คือ Image Size เรามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็น 370 แล้วก็ 320 หรือไม่นะครับตามที่ Line Creator กำหนดนะครับ แล้วก็กด Save กดนั้นได้เลยนะครับ เขากำหนดให้เรานะครับใช้ ประมาณ 8 รูปเป็นต้นไปนะครับ8รูป32รูปนะครับวันนี้ ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ เราไว้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับในการที่เราอัปโหลด ขึ้นไปขายใน LINE นะครับแล้วก็วิธีการกดรับเงินนะครับยืนยันการรับเงิน วิธีการที่ลงทะเบียนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณและ สวัสดีนะครับ